สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาถ่ายเกมที่ไม่ใช่ว่าเกมชินจังก็คือเกมของชินจังก็คือใครได้
ไอ้นี่ก็คือกำลังคิดอยู่นะว่าแบบเพื่อนทำอะไรดี
ไพ่ ใบที่น้อยแต้มน้อยที่สุดก็จะโดนทำโทษไปนั่นเองไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เว้ย <laughs> ไม่อยากสิ ดูไพ่ของเรากัน
โดนแน่เลยว่ะ
แต่
เอ้าตาที่แล้วมึงเป็นโมคานะ
เปล่าโอเค
เอ้ามึงทบแล้วไง
เดี๋ยวโดนคู่กับคนตานี้แหละ
เราจะเลือกใบนี้นะทุกคนเพราะว่าแต้มเยอะสูงสุด
แน่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแน่
หนึ่งสองสาม เฮ้ย รอดแล้ว
แต่ ใครน้อยสุด
มัน
ริม
สองเท่าอ่ะ
เฮ้ยไม่เล่นแล้วหลายตาติด
ไม่เล่น
โถ
แล้ว
พอมึงแพ้มึงก็
ทำโทษนั้นก็คือ
เอาให้หมดนะเอาให้หมดนะ
กินมะนา
โอ้โหกินมะนาวมันก็ต้องทำหน้าเปรี้ยวปะ
ว
ห้ามทำ คีบลุกอ่ะ
แกกูเจ็บคออยู่เนี่ย
อุ๊ย
ก็นี่ไง
ยังไม่โดน
ยังอ่ะ กล้องชัดมากรู้หมดอ่ะเอ้ย
อามเปรี้ยวอามเปรี้ยว
ห้ามเปรี้ยว
อามเปรี้ยว
รู้สึกความรู้สึก
ลืมตาดิ
ความรู้สึก
ชอบแล้ว
เป็นไรอ่ะ
อมมะนาวไปด้วยอมมะนาวไปด้วย
เออทั้งเปลือก
เคี้ยวเลย
มันยังไม่ล้างนะมะนาวอ่ะเคี้ยว
เคี้ยว
มะนาวยังไม่ล้าง
เจ้าแม่
คือแสบปากเหมือนโดนอะไรเผาเลย สด
จบไปแล้วนั่นเองสดชื่น
หวานหวานกรุบกรุบ ไอ้เหี้ยนี่ก็ถ่ายจังเลยเนาะ
แพ้แล้วแพ้
ถ่าย
สมหน้าคนโดนนะคะ
ทำหน้าให้อร่อย
อร่อยวะ
กินขิงเนาะ
ทำหน้าให้อร่อย
ห้ามบอกหน้า
ห้ามออกหน้า
ห้ามบอกหน้า
เอาไอ้จังเอามีดมา
เอออิ่มแทนอ่ะ
ถ้าออกหน้าแทงคอแม่งเลยสัตว์
ก็มีดไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ
อย่าออกหน้า
เฮ้ยมันคาย
เฮ้ย
เฟรนช์คายอ่ะกูยังกินทั้งเปลือกเลย
มึงมีคายเปลือกเหรอ ได้ผู้แพ้หนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยไม่เดี๋ยวถ่ายก่อน
ขิงสอง
เอาฟิลเตอร์ไหนฟิลเตอร์ไหน
ทำหน้าให้กรุบๆนะ
ให้อร่อยนะ
ทำหน้าให้อร่อยนะอีสัตว์
วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมากินเอ้ยพวกเราอะไรเอ่ย
มึงก็
พวกเราเฮีย
พวกเราอะไรเอ่ย
เดี๋ยวชินจังจะมากินให้ดูนะ
มึงมันตลกอ่ะ
เอ้ย อร่อยสุดอุ้ย
อร่อยปะ
ตอนแรกก็ไม่อะไร
อร่อยอ่ะ
สักพัก
มึงใช้ฟิลเตอร์เหี้ยมากเลยอ่ะ
อร่อยจริงปะเฮีย
เคี้ยวเสร็จหรือมึงจะรู้ว่าเป็นยังไงตอนเคี้ยวไม่เท่าไหร่
ไอเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่าอมเคี้ยว
เอ อ เอาทิชชู่ทิชชู่
มึงมันตลกไป
เคี้ยว
หมดแล้ว
อ่ะ
อร่อยอ่ะ
มึงหยิบให้มันแง่งมึงดิ ไอเด็กทั้งแง่งเลย
มึงกินมันกินได้ไง
ไอเด็กทั้งแง่งเลย
รอบที่สามแท้แดแดมอิงอีกหนึ่ง
เอาแค่ เอาแค่นั้น
หนึ่งสอง
ยังไงรีวิวด้วยนะ
สาม รีวิวด้วยนะ
ทำหน้าให้มันดี
ทำหน้าให้มันดีๆอร่อยมันอร่อยเชื่อเฟ้นเชื่อจังด้วย
เออกูยังผ่านมาแล้วเลย
อุ้ยดังครอบเลย
ทำได้ให้คำตอบ
อร่อยเนาะ
กรุบกรอบอร่อย
กินได้
อืมก็ดีอ่ะ
เฮ้ยกระโถนเลย
<laughs>
เหมือนกินอะไรวะเฮียมันขึ้นจมูกแล้วอ่ะ มึงมันขึ้นจมูกอ่ะ
เกิน
โอเคไหมล่ะ
อุ้ยน้ำตาไหล
นิ้วโป้งหน่อยเด็ นิ้วโป้ง
อร่อย
ไปเอาอันนี้ไป
โดนอีกแล้ว
เอา
<laughs>
ไป
เพลงมันแตก
ไป มากูบีบให้ ไม่ต้องกูบีบให้
ไม่
กูบีบให้ กูบีบให้เอามา
มึงมันต่างกันมากกูกินได้
บีบให้หมดนะ
ได้
จนหยดสุดท้ายเออ
กูชอบกินอยู่แล้วอ่ะ
อาจารย์อ่ะเคี้ยวเปลือกด้วยเคี้ยวเปลือกด้วยแพรยังทำเลยเอาเข้าไป เออ อ่ะอ่ะ
เคี้ยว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 เอ้ยอย่าทำหน้าเปรี้ยว ทำหน้าให้มีความสุขเออ
ขออะไร
สงสารแทนเนาะ
เข็ดฟัน เข็ดฟัน
<laughs>
เข็ดฟันนี่ด้วย
น้ำลายสอแล้ว
พัม
เอ้ยทำเป็นรีเทนเนอร์
ปาวานพร้อมสามสี่ตึงตึง
หมุนหมุน ทำความเข้าใจ
อ่ะ
หนึ่ง
สาม
สามสองหนึ่งไป ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำ
ทำอะไรอ่ะ
ทเวิร์ก
ทำให้ดูก่อน
ไอ้จะอะไรให้กูยก
ทำท่าเหมือนมันอะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
เฮ้ยติดใจอ่ะ
เฮียทำไมวะ
สลับดิ
เหนื่อย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
สลับสลับ